ประเทศไทยตระหนักถึงคุณค่าและความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำมาเป็นเวลานานแล้วนะคะ เนื่องจากชาวไทยมีวิถีชีวิตเกี่ยวข้องกับพื้นที่ชุ่มน้ำมาตั้งแต่โบราณกาลค่ะ แต่ปัจจุบันพื้นที่ชุ่มน้ำเสื่อมโทรมและสูญหายไปมาก จึงมีการคุ้มครองพื้นที่ชุ่มน้ำเพื่อให้คงอยู่ การฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำที่เสื่อมโทรมตลอดจนมีการส่งเสริมการใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างยั่งยืนค่ะ ทะเลน้อยปากประ จึงเป็นความหวังของคนในพื้นที่อย่างจริงจัง ที่จะรักษาดูแล และทำให้ที่นี่ยังคงเป็นธนาคารชีวิตเหมือนที่เคยเป็นมาจากครั้งอดีตค่ะ และด้วยความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติทำให้คนที่นี่มีอาชีพแตกต่างกันมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการหาปลาในหลากหลายรูปแบบ ทั้งยอยักษ์ วางลอบ วางอวน เก็บสายบัว เก็บกระจูด เลี้ยงควาย รวมไปถึงการแปรรูปและสร้างมูลค่าให้กับสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาดุกร้าและหัตถกรรมจากกระจูด ที่กลายเป็นงานแฟชั่นระดับนานาชาติไปแล้วค่ะ นอกจากกระจูดที่ทำให้ชาวทะเลน้อยได้แสดงฝีมือต่อชาวโลก ปลาดุกร้าก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของคนที่นี่ เพราะแต่เดิมเป็นเพียงการถนอมอาหารเอาไว้กินเองในครอบครัว ลักษณะการทำไม่เหมือนกับปลาร้าในพื้นที่อื่นๆ มีความเค็ม หวานปะแล่ม ส่วนมากจะนำมาทอดแล้วบีบมะนาว โรยพริกขี้หนู หอมแดง นิยมกินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ เริ่มด้วยเมนูปลาดุกร้ากันแล้ว เราไปต่อกันด้วยเมนูยอดนิยมของคนทะเลน้อย ที่ร้านบางชาม ที่มาเยือนแล้วต้องไม่พลาด กับปลาลูกเร่ทอดขมิ้นค่ะ ซึ่งปลาตัวจิ๋วๆเหล่านี้ คนปากประใช้ยอยักษ์ที่เห็นบริเวณปากน้ำเป็นเครื่องมือในการจับค่ะ ต่อมาเป็นยำไหลบัวที่จะมีกินบางฤดูเท่านั้น และรสหวานกรอบก็จะทำให้สดชื่นขึ้นได้ค่ะ ในความเป็นจริงยังมีกับข้าว อาหารหรือของกินเล่นอีกมากมาย ให้ได้สัมผัสกับรสมือของคนทะเลน้อยนะคะ ความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ ผู้คน วิถีชีวิต ประเพณี วัฒนธรรม ถูกล้อมรวมและยึดโยงไว้ด้วยผืนน้ำ ฝูงปลา ต้นหญ้า กอบัว เปรียบเสมือนธนาคารชีวิตที่ได้โอบอุ้มเลี้ยงดูผู้คนในเมืองนี้มาหลายชั่วอายุคน ถึงเวลาแล้วที่ลูกๆชาวทะเลน้อยจะตื่นตัวและช่วยกันดูแลบ้าน ดูแลแม่ธรรมชาติของพวกเขา ด้วยความหวังว่าวันข้างหน้าจะมีสิ่งดีงามเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานได้เติบโตอย่างที่เคยเป็นมาค่ะ